สวัสดีครับ พบกับช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผมวันนี้เมนูเย็นของเราก็น่าจะเป็น ส้มตำกับทอดเนื้อแดดเดียวนะครับผม เมนูกินแรงครับแซ่บๆน้ำขันครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งก่อน ว่ามีอีกอย่างไรครับผม อืม ทอดเนื้อแดดเดียวครับพี่น้อง แซ่บๆเลยครับมาในกินกับส้มตำตำบังหุง อืม นี่ครับ
เทียนี่น่ะโทรศัพท์มันเป็นเรื่องงานมา
พี่น้อง
จ้าบ่ว่างเถอะ
เด็ดๆเลยครับผมนี่อ่ะ เดี๋ยวมา ชิมน้ำกันครับ เด็ดแน่นอนครับผมเมนูแรงมาเนี่ย
เฮ็ดอิหยังก็บ่ว่างโทรศัพท์
เนื้อแดดเดียว ทอด และก็นี่ครับ ส้มตำจานสุขเตรียมเครื่องเคียงไว้แล้วนี่ ส้มตำส้มตำ ตำนี่ครับแล้วก็ใส่ กุ้งนิดนึงครับผม กินตามงบครับผมหวยบ่ถึก <laughs> อืม ตามงบตามงบ
ตามงบ ไฟแรงไปป่ะ
อ่าไฟแรงไป นี่น้อง เด็ดๆเลยครับผม เดี๋ยวทัพพีออกก็จะขอลูก อืมโอเคครับเดี๋ยวมาชิมน้ำกันครับผม เนื้อแดดเดียวจ้า แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ครับผมมากินข้าวกับจารย์สุขแล้วครับผมมาเนี่ย เมนูไอ้ตำ ไอ้ส้มตำเนี่ยนะครับส้มตำบานเท่าเนี่ยละพอดีใส่กุ้งจังไหมแล้วก็ ทอดเนื้อ แดดเดียวครับผมเนื้อแห้งครับทอด มีนอนนะครับผมขออนุญาต กินเลยแล้วกัน ร้อนร้อนครับผม เออเนาะ กินแบบบานๆนะพี่น้อง อะไรใส่จานใส่ถ้วยแล้วพี่น้อง อืม เดี๋ยว ไม่ได้เดี๋ยว อืม อืม เจ็บเอา กุ้งน้ำ อืม กุ้งน้ำกุ้งน้ำ มากินข้าวกับจารย์สุขครับผม เด็ดๆ อ่ะ ต้นครับ เมืองมาครับจะตก ดูนะครับ หัวกุ้งหัวกุ้ง หัวกุ้งคั่ว อืมปักพี่น้อง แซ่บพี่น้อง บ่มีผักครับพี่น้องมาเลย บางท่านครับมาเมิด โอเคครับคลิปนี้ สุขก็เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ดูโฆษณา ให้จัดสุขด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ